สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาอยู่กับ SOL Edu อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะ มาสัมภาษณ์น้องตูนกัน
เออสวัสดีค่ะ
<laughs> โอเค น้องตูนคือได้ PTE เพิ่งสอบ PTE เพื่อเข้าเรียน nurse เนอะ
ใช่เพิ่งสอบค่ะ
ตูนได้คะแนนเท่าไหร่
ได้74 overall ค่ะ
เออ
ก็คือเพิ่งผ่านเลย
ก็คือแบบเลยที่เขากำหนดมาแบบเยอะมาก
ใช่เขา ใช่เขาเอาแค่65ที่จะผ่านนี้ได้74ก็แบบ
เออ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  เออเออ
เออดีใจ
เออเออตูนสอบไปกี่รอบ
<laughs> สอบทั้งหมด3รอบ
สอบไปทั้งหมด 3 รอบ
3 รอบค่ะ
เออแต่เริ่มจากอันดับแรกก่อนเลยแนะนำตัวก่อนน้องตูนเรียนภาษาอะไรอยู่ที่ไหนบ้าง
อืม โอเค ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อตูนค่ะ ชื่อการ์ตูน ก็อายุ 24 ตอนนี้เรียนGE อยู่ที่ LC ตอนนี้ก็เรียนได้ประมาณ 6 เดือนกว่าๆแล้วก็คือใกล้จบและอีกประมาณ 2-3 วีก็จะจบ
อืม
เขาเรียกว่าอะไรนะ คอร์สแรกแล้วใช
คอร์สแรกเออ่ เออตูนช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมบรรยากาศการเรียนภาษาที่เนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง
ต้องบอกว่ามันต่างกับการเรียนที่ไทยมากแบบต่างเลยแบบว่าคนละอย่างเลยเพราะว่าที่ไทยอ่ะเราชินกับการเรียนแบบเขาเรียกว่าอะไร
อืม อืม
passive
เออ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 
learning ใช่ป่ะคือแบบเราจะนั่งเฉยๆอย่างเงี้ยแล้วก็แบบคุณครูก็จะสอนก็จะพูดพูดพูดเราก็มีหน้าที่แค่
อืม
lecture อย่างงี้ใช่ไหม
อืมอืม
แล้วถ้าเราจะถามอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราไม่กล้าเพราะว่าแบบไม่มีใครถามทุกคนเงียบ
เออเออเออ
แล้วก็กลัวจะรบกวนคนอื่นแต่ว่าที่นี่คือแบบมันคนละเรื่องเลยคือเขาสอนแบบ active learning เออเขาแบบ
อืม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 
ในทุก activity เนี่ยเขาจะให้ทำกิจกรรมมันจะมีแบบกิจกรรมเราจะไม่นั่งเฉยๆแน่นอนในทุกๆแบบทุกๆวันที่ไปเรียนอะเราจะแบบว่า
อืม เออเออเออ เออเออเออ
ได้จับกลุ่มคุยกับเพื่อนได้แบบคุยกับคุณครูได้ตอบคำถามได้อ่านอะไรเงี้ยคือแบบมันจะต้องมีเขาเรียกว่าอะไร
อืม อืม
interact
กับ
กับทุกคนในคลาสอืม
กับทุกคน เรา พี่อยากรู้ตอนที่แกอยู่ที่ไทยอ่ะ ตอนนั้นรู้สึกว่าตัวเองอ่ะเป็นคนพูดภาษาอังกฤษดีไหมมีแบบสื่อสารไหมหรือว่าคือเก่งภาษาแต่ว่าเป็นเก่งภาษาในรูปแบบ
อืม
grammar ในการสอบ
ใช่ ใช่
อ๋อ
ใช่คือแบบอย่างนั้นเลยเพราะว่าเราเรียนแค่ในโรงเรียนในมหาลัยใช่ไหมอยู่ในห้องไม่เคยแบบไปพูดกับ
เออเออ อืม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 
ฝรั่งจริงๆไม่เคยได้ใช้ในการพูดแล้วก็ตอนแรกที่มาเลยอะยอมรับเลยว่าพูดไม่รู้เรื่องเลยหมายถึงว่าสื่อสารไม่ค่อยได้
อืม เออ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 
คือมันมีในหัวนะแต่ว่ามันพูดออกไปไม่ทันอะเราเคยชินกับการที่แบบโอเคนั่งเขียนใช่ป่ะเราก็ได้
อืมอืมอืม
มีเวลาคิด grammar นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่พอพูดจริงๆอะพูดไม่ทันแต่ว่าตอนนี้ดีขึ้นเยอะมาก
อืม อืมอืม เออเออเออ
อืมเพราะว่ามันได้ฝึกทุกวัน
ตอน ที่แบบพี่อะเริ่ม consult กับตูนเนอะ
อืมค่ะ
ก็คือตัดสินใจว่าตูนอะจะเรียน nurse
ใช่ใช่
อืมแล้วก็เหมือนตอนนั้นอะเราก็บอกว่าคุยกันเรื่องภาษาถ้าสมมติว่าภาษาเราได้ถึงนี่ถึงนี่เราจะแบบเออทำยังไงกัน
อืม
เราตูนก็บอกพี่ว่าแบบเออตูนตัดสินใจสอบ PTE นะอะไรอย่างเงี้ยพี่วินทำไมถึงตัดสินใจเลือกสอบ
อืม
PTE
เพราะว่า IELTS ไม่รอด <laughs> คือทุกคนรู้ใช่ทุกคนรู้กันหมดใช่ไหมว่า
<laughs> จริงเหรอ อ๋ออ๋อ
IELTS มันยาก
อ๋ออ๋อ
นะพูดไงดีคือยากเลยที่นี้ไม่ใช่ทุก part นะที่มันยากแต่ว่า
อืม
part ที่ยากสำหรับเราก็คือ speaking
เออเออ
เพราะว่าเราเป็นคนหนูเป็นคน เวลาอยู่กับอย่างเงี้ยสมมุติเวลาอยู่กับคนคุมสอบอาจารย์กันสองคนเราต้องพูดอะ
อ๋อ
ประหม่ามากมันจะแบบมันจะไม่ได้เลยมันจะโลกมันจะลนอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอตอนที่เราเรียนตอนนั้นเราก็เรียน
อ๋ออ๋อ อ๋อ อืม
IELTS อยู่ด้วยใช่ไหมที่โรงเรียน แล้วเขาก็จะมีพวกแบบว่า mock test เงี้ยให้ลองทำให้ลองสอบดูกับสถานการณ์จริงๆ
อืม
แล้วเราก็ลองดูแล้วแล้วแบบ part พูดมัน ไม่น่ารอดนะแบบไม่ไหวนะอะไรเงี้ยแล้วช่วงนั้นที่เรา
อื ม
consult กันแรกๆอะ
อืม
เรามีเวลาแค่ประมาณเดือนกว่าๆใช่ไหมมีเวลาน้อยมากที่จะแบบ
ใช่ใช่มีเวลาใช่
ที่จะสอบให้ผ่านแล้วก็เพื่อที่จะไปยื่นวีซ่าตัวใหม่อะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าถ้าเราแบบฝืนไปกับ
เออ
IELTS
อืมอืม
ในระยะเวลาเดือนหนึ่งอะไม่ทันแน่นอน
อ๋ออ๋ออ๋อ
ก็เลยลองหาข้อสอบอันอื่นที่มันแบบว่าพอๆกันที่เขายอมรับเหมือนกันก็คือไปเจอ PTE
อืมอืม PTE
ซึ่งมันดีมากเพราะว่าหนึ่งมันสอบกับคอมพิวเตอร์
เออ
แบบว่าเราอะอยู่กับคอมพิวเตอร์ ทุก part เลยแบบว่าฟังพูดอ่านเขียนเราจะสอบกับคอมแล้วก็จะใช้
อืมอืม
AI ในการตรวจก็คือจะแบบไม่ได้เจอคนเลย
เออ
ซึ่ง <laughs> ชอบดี
เออเออ เออเออ
เออ
คอร์สที่เรียนมาจาก IELTS อ่ะมันไปช่วย
อืม
PTE ตูนยังไงอ่ะเพราะคะแนนสูงมากตอนที่พี่เห็นคือพี่ตกใจอ่ะแบบเออตกใจแบบเฮ้ยตูนคะแนนดีมากเออ
ตกใจเหมือนกัน ไม่คิดด้วยว่าจะสูงขนาดนี้จริงๆเออ
อืมอืม
ก็คือ IELTS กับ PTE มันต่างกันอยู่แล้วใช่ไหมแบบพื้นฐานเลยอะ
เออเออ
ข้อสอบมันไม่เหมือนกันเลยแล้วแต่ว่าสิ่งที่รู้สึกว่ามันช่วย IELTS อะมันช่วย PTE ก็คือการเรียงลำดับความคิดแบบเพราะว่าในคลาส
อืมอืม
IELTS อะคุณครูเขาจะสอนให้เราแบบโดยเฉพาะ part พูดแล้วกันอะไรเงี้ยคุณครูจะสอนให้เรา เรียงลำดับก่อนว่าโอเคได้หัวข้อนี้มานะ เราต้องเรียงลำดับในหัวว่าเราจะพูดเรื่องอะไร พูดแบบ
อืม
พูดอะไรบ้างในภายในเวลาแบบ1 นาทีอย่างเงี้ย
อ๋อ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 
เออแบบเราต้องเร็วมาก เราก็ต้องรีบเรียงลำดับตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันช่วยให้เรา เรียงลำดับได้ดี
อืมอืม
ซึ่งมันก็เอาไปใช้ใน PTE ได้ แบบว่า part พูดก็ได้ หรือว่า part แบบว่าเขียนอะไรก็ได้แล้วก็นอกจากนี้ก็ยังมีpart
อืมอืม
อะไรนะ essay เพราะว่า essay มันเหมือนกันเลยในการเขียน
อ่า
PTE IELTS มันต้องเขียน essay เหมือนกันเออทีนี้มันก็ใช้
อืมอืมอืม
structure ที่เขาสอนอะแบบพวกคำนำเอ้ยไม่ใช่
ตัวเออ intro
intro เนื้อหา
เอออืม
conclusion อะไรเงี้ยเอาไปใช้ใน PTE ได้เหมือนกัน
อืม เหมือนกันเลย
เหมือนกันใช่
อ่าตอนที่ตูนเตรียมตัวสอบอะมีเทคนิคยังไงบ้าง
ที่รู้ว่า IELTS ไม่รอด เราก็เลยไปหา PTE แล้วก็คือแบบนอกจากที่คุณครูเขาจะบอกว่าเออ PTE มันดีกว่า เราก็ต้องแบบเขาเรียกว่าอะไรไป Google ดูว่า format ของข้อสอบอ่ะมันเป็นยังไง
อืมอืม
เพราะว่ามันต่างกับ IELTS เลย
IELTS อืม
คือใน PTE ในแต่ละ part อะฟังพูดอ่านเขียนเนี่ยสมมติ part พูดอะมันก็จะมี part ย่อยในพูดอีกประมาณ 5-6 part
อืมอืม
ที่เราจะต้องแบบสอบ เออ อย่างเงี้ยเราก็แบบไปดูว่าโอเค มันมีอะไรบ้างที่เราต้องทำพอไหวไหมอะไรเงี้ย พอโอเคทำใจไหว
อืม
ดีกว่า IELTS แล้วเออ ก็แบบ
อืม
เริ่ม เขาเรียกว่าอะไรหาพวก trick พวกแบบว่าแนวการทำข้อสอบใน YouTube
อืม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 
ในช่องแบบต่างๆเขามีสอนเยอะมากเลยแบบว่า
เออเออ
ทำยังไงให้ผ่านอะว่า part นี้มี trick ยังไง part นี้แบบว่า
เออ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 
เออมีเคล็ดลับยังไงอะไรเงี้ยก็ไปศึกษาก่อน
อืม
เสร็จแล้วก็ Google ว่า mock test PTE เออก็แบบว่าหาทำ
เออ
mock test อยู่ในเว็บอะไรเงี้ย เว็บที่เราใช้
อืมอืม
ในการแบบว่าทำ mock test เป็นหลักเลยก็คือ APE Uni มัน
โอ้เออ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 เคยได้ยินเคยได้ยิน
เคยได้ยินไหม นั่นแหละ เหมือนจะเป็นเว็บของจีนแต่ว่ามันมีเวอร์ชันภาษาอังกฤษเออแล้วก็
อืม
อันนี้คือแบบว่าใช้แบบพรีเมียมละกันแบบว่าเสียเงินประมาณ
เออ
30 ดอลต่อเดือน ซึ่งไม่แบบว่าไม่แพงเลยได้เดือนหนึ่งเต็มๆแล้วเราจะได้ทำ
เออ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 
mock test ทุกอย่างที่เขามีแบบว่าปลดล็อกทุกอย่างเลย ก็คือทำได้แบบไม่จำกัดอะไรเงี้ย
อ๋อ
ก็คือฝึกทำ mock test ทุกวัน ทุกวันจริงๆพี่วินหนูแบบ
เออจริงแบบฉันรู้ว่าแบบแกขยันมากเออ
ใช่ ทุกวันเลยทำ mock test แบบทั้งเขาเรียกว่าอะไรอะทั้งหมดอะแบบว่าฟังพูดอ่านเขียนทุก
อืมอื
part ทำวันละหนึ่งหนึ่งอันหนึ่งอันหนึ่งอันอย่างเงี้ยเออแล้วก็ทำ
ม อืมอืม
part ย่อยพวก part พูด เพราะว่าเราอะ รู้ว่าเรามีจุดอ่อนเรื่องการพูดอะไรอย่างงี้เราก็ฝึก
เออเออเออ
part พูดเยอะๆอืม
อืมพี่อยากให้ตูนแบบพูดนิดนึงว่าตอนที่มาเรียนภาษาที่ออสอะมันคุ้มค่ากับสิ่งที่ตูนตั้งเป้าไว้ไหมเพราะว่าตอนแรกอะตูนมาลงเรียนเพื่อจะไปสอบ
อืม อืมอืม
IELTS ต่อเนอะ
เอลอืม
เออแต่ว่าสุดท้ายแล้วอะเราเปลี่ยนมาสอบ PTE ยังคิดว่าเงินที่เสียมาคุ้มค่าไหม
อืม สำหรับส่วนตัวคือคิดว่าคุ้มแหละ คือบอกไงดีอะบางคนเขาอาจจะคิดคำว่าคุ้มอะคือหนึ่งคุ้มเงินที่แบบลงทุนไปแบบว่าจะได้เงินกลับมาไหมเพราะว่าเราสามารถทำงานได้ใช่ไหม
อืม อืม เออเออเออ
กับสองคุ้มเรื่องการเรียนหรือเปล่าแบบว่าเราจะได้ความรู้ได้พัฒนาภาษาอังกฤษไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่สำหรับหนูคือมันมากกว่านั้นนะพี่วินคือเรื่องเงินอะแบบ
อืม
ไม่อยากให้เอามามองว่ามันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ
เออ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 
issue ใหญ่อะเพราะว่า
อืม
สิ่งที่เราได้นอกจากเงินมันคือแบบอ่ะหนึ่งเราได้พัฒนาภาษาอังกฤษแน่ๆต่อให้เราแบบว่าไม่เอาอะไรเลยนะแต่ว่าเรามาอยู่ที่เนี้ยพี่วินคือเราแบบ
อืม อืมอืม
ทุกคนพูดภาษาอังกฤษเราต้อง เขาเรียกว่าอะไรสื่อสารทุกอย่างเป็นภาษาอังกฤษ
อืม
ป้ายเป้ยอะไรทุกอย่างเป็นภาษาอังกฤษหมดใช่ป่ะอย่างน้อยอะถ้าเราไม่เอาอะไรเลยนะเราต้องได้พัฒนาบ้างนึกออกว่าเออคือแบบอันเนี้ยไม่ได้พูดลอยๆนะแบบว่าเห็นตั้งแต่เห็นจากเพื่อนจากตัวเองอะไรเงี้ยคือแบบทุกคนมีการพัฒนาหมดเลย
เออ เออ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  อืมอืม
แล้วก็นอกจากสองอย่างนี้ก็คือเราจะได้ประสบการณ์ชีวิต
เออ
มากๆ
เออ
เพราะว่าคนที่นี่คือแบบหลากหลายแบบว่า
อืม
<laughs> หลากหลายสุดๆ แล้วก็การมาอยู่ที่เนี่ยเราไม่มีพ่อแม่ถูกไหมแบบว่าเราอยู่ที่ด้วยตัวคนเดียวต่อให้เรามีเพื่อนมาแต่ว่ายังไงก็มีแค่เราที่แบบเวลาเจอปัญหามันก็มีแค่เราอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม อืม เออใช่เออพี่เข้าใจ
เออมันได้ฝึกแบบว่าการใช้ชีวิตด้วยตัวเองแบบฝึกการเป็นผู้ใหญ่พูดได้ไหมเออเพราะว่า
อืม เออ
หนูอะตั้งแต่อยู่ไทยอะไรเงี้ยคือค่อนข้างแบบว่า เด็กอยู่นะแบบว่าอะไรก็แม่อะไรก็พ่ออะไรเงี้ยแต่ว่าอยู่ที่นี่คือโอเค
อืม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 
ต้องทุกอย่างต้องแก้ปัญหาให้ตัวเองแล้วก็ต้อง ต้องพยายามแบบว่า ผ่านไปได้ผ่านมันไปให้ได้ด้วยตัวเอง
อืมอืม อยากบอกอะไรคนที่แบบเขายังรู้สึกว่าภาษาไม่สำคัญคืออยู่ที่นี่แล้วนะแต่ว่าแบบเออภาษาไม่สำคัญแบบอยากเรียนต่อแต่ว่าไม่อยากสอบเอออืม
แต่ว่าไม่อยากสอบ ก็คือเอาจริงๆมันเป็นไปไม่ได้หมายถึงว่าหนีไม่ได้อยู่แล้วไม่ว่าจะการสอบหรือว่าภาษาอังกฤษเพราะว่าเราอยู่ที่ออสเตรเลียไง <laughs> เออเพราะว่าเราอยู่นี่ทุกคนพูดมันเป็นภาษาหลักละกัน
<chuckles> เออเออเออ เออ อืมอืม อืม
ก็ไม่อยากให้คิดแบบนั้นอยากให้แบบว่า ถ้าเรายังรู้สึกstruggle อยู่กับภาษาอังกฤษ
เออ
มันอาจจะแบบอาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่เปิดใจหรือเปล่าไหมลองแบบว่าสมมตินะลองคุยกับเพื่อนต่างชาติหรือว่าลองแบบคุยกับคนแปลกหน้าก็ได้นะคือคนที่นี่เขาแบบ
อืม
friendly อะไรเงี้ย
อืมอืม
ลองหรือยังลองที่จะแบบว่าออกจาก safe zone ภาษาไทยเราแบบลองพูดภาษาอังกฤษเพราะว่าที่นี่ไม่มีใครจัดเลย
เออ เออเออ
ตั้งแต่ยอมรับเลยว่าไม่ตั้งแต่อยู่มาไม่เคยมีใครแบบว่าจัดภาษาอังกฤษเราเลยต่อให้เราแบบ
เออเออเออ
คิดคำไม่ออกพูดไม่รู้เรื่องหรือว่าอะไรอะทุกคนแบบพยายามที่จะช่วยเราพยายามที่จะเข้าใจจริงๆนะคืออยากให้ลองแบบว่าเปิดใจก่อนว่าภาษาอังกฤษมันไม่ได้ยากต่อให้เราไม่รู้เรารู้แค่คำศัพท์
อื ม ใช่ใช่ใช่อืม อืม
grammar เราไม่ได้ไม่เป็นไรก็พูดออกมาเลยพูดออกมาก่อนให้แบบ
อืม
อย่างน้อยให้เรารู้สึกว่าเออตัวเรา มีการพัฒนานะหมายถึงว่าแบบอย่างน้อยเราก็กล้าออกมากล้าพูดแล้ว
เออเออเออ เออ
แล้วมันก็อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการแบบพัฒนาภาษาอังกฤษของเราอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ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 พี่เข้า
อืมนั่นแหละ
คือพี่อะมองอย่างนี้ว่าแบบน้องๆหลายคนอะอยากอยู่ที่นี่อยากแบบว่าได้เงิน เพราะว่ามันทำงานได้20ชั่วโมงเนาะต่อแบบช่วงที่เราถือวีซ่า
อ่าเข้าใจ ใช่ ใช่
ตอนนี้คือปรับแล้วเป็น 24เออคือได้24ชั่วโมง
24
ต่อวี
อืม
ทีเนี้ย คือถ้าสมมุติว่าเราอยากได้เงินที่มันสูงขึ้นอะภาษาก็ยังเป็นเรื่องสำคัญ
สำคัญใช่
มากๆคือมันมองข้ามไปไม่ได้เลยอะ
ไม่ได้ เพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรระดับเงินเดือนหรือว่าระดับงานที่มันสูงขึ้นเขาก็จะ require ผลภาษาที่มัน
อืม อืมสูงขึ้น
สูงขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เพราะฉะนั้นในช่วงที่เรามีโอกาสได้เรียน GE หรือว่าเรียนคอร์สภาษาช่วงแรกที่เรามาอยากให้เก็บเกี่ยวให้ได้มากที่สุดเลยเพราะว่านั่นแหละสำคัญสำคัญที่สุดแล้วจริงๆเออ
อื ม อืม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 
จริงๆนะ
เออ ขอบคุณมากนะน้องตูนวันนี้มาให้ข้อมูลดีๆแล้วก็คือแบบเก่งมากเพราะว่าตูนอะอายุ24
ขอบคุณค่ะยินดีค่ะ อืม
เออแล้วแบบเข้าเรียน nurse แบบวางแผนแบบเป็นขั้นเป็นตอนสุดๆคือแบบดีมากเออ
อืม คือเอออย่างน้อยเออก็คืออีกอย่างหนึ่งก็คืออยากให้ พยายามมองเป้าหมายระยะยาวนิดนึงดีกว่ามาอยู่เนี่ยอืมเพราะว่าบางคนแบบอยากมาแค่โอเคมาเรียนภาษามาเก็บเงินแล้วก็กลับแต่ว่าบางทีอ่ะมันไม่ได้ง่ายมันไม่ได้เป็นไปตามแผนที่เราคิดไว้ใช่ไหมเออบางคนแบบ6
เออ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  อืม มัน อืมอืม
เดือนแล้วยังไม่ได้อะไรเลยอย่างเงี้ย
อืมอืม
มันก็แบบรู้สึกเสียดายเวลานิดนึงนะเออก็อยากให้วางแผนกันดีๆค่ะในการที่จะมา
อืม เออ คือตอนของตูนอ่ะพี่ถามตูนก่อนเลยว่าเป้าหมายตูนคืออะไรตูนแบบชัดเจนว่าหนูจะเรียน nurse
ใช่
เออ
จะเรียน nurse จะเรียน nurse
จะเรียน nurse
ฉันจะเป็นพยาบาล
หนูจะเรียน nurse หนูจะทำยังไงคะอะไรอย่างเงี้ยเออ่พี่ก็แบบ
<laughs> ใช ซึ่งคิดว่ามันง่ายสำหรับพี่นะแบบว่าการที่เรามีเป้าหมายอะแล้วเรามาถามว่า
อืมอืม
อยากจะเป็นอย่างเงี้ยต้องทำยังไงมันง่ายสำหรับพี่ที่แบบ
เออ
consult เราเพราะว่าเออเขาก็จะมีแบบ choice มาให้เราเลือกหลายทางอะไรเงี้ยมันก็ง่ายสำหรับเราทั้งเราทั้งพี่ด้วย
เออ อืมคือตอนของตูนอ่ะพี่ก็บอกเลยว่าโอเคถ้าตูนเรียน
อืม
cert ตูนจบออกมาตูนจะเป็นอย่างนี้เรียน dip จบออกมาจะเป็นอย่างนี้ bachelor ต่อแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ต่ออะไรเงี้ย่เออซึ่งแบบของตูนคือแบบ
อืม ใช่ ใช
สุดยอดถือว่าเป็นแบบบุคคลตัวอย่างแห่งปี
สวัสดีค่ะ <laughs> เลยเหรอ
โอเค ขอบคุณมากๆน้องตูนวันนี้มาให้ข้อมูล
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็แบบถ้าสมมุติว่าใครสนใจเรียนภาษาที่ออสเตรเลียต่อนะคะ สามารถทักมาติดต่อพวกพี่ได้หรือว่าสนใจเรียนคอร์สอะไรในออสเตรเลีย สามารถทักมาได้เลยนะคะที่ Line @soledu.thailand ค่ะ แล้วเจอกันนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย